มาถึงเชียงรายทั้งที ถ้าไม่แวะที่นี่บอกเลยว่าพลาด อยู่คู่คนเชียงรายมากว่า 40 ปี ร้านเอกโอชา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของรถเข็นก๋วยเตี๋ยวชามละ 5 บาท วันนี้เอกโอชาเติบโตเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า 14 ไร่ พร้อมบรรยากาศร่มรื่นกว้างขวาง รองรับลูกค้าได้ทั้งครอบครัว เพื่อน หรือจะงานจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ มีทั้งห้องส่วนตัวและโซน outdoor ให้นั่งรับลมชมวิวธรรมชาติได้อย่างสบาย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถันในรสชาติและความสดใหม่ของวัตถุดิบ โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ส่งตรงจากแหล่งน้ำคุณภาพทุกวัน รับประกันคุณภาพวัตถุดิบระดับ Q Standard และมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร SAN SAN Plus ที่นี่ยังมีเมนูชูสุขภาพ ยำตะไคร้กุ้งสด เมนูที่รวมเสน่ห์ของสมุนไพรไทยกับความสดของทะเลไว้อย่างลงตัว ใช้ตะไคร้หั่นบางเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของสมุนไพร หอมแดงซอยเพิ่มรสหวานนุ่ม และพริกขี้หนูสดที่ให้ความเผ็ดสดชื่นกำลังดี กุ้งสดเนื้อแน่นเด้งลวกสุกพอดี ตัดรสสัมผัสด้วยถั่วลิสงกรอบๆ คลุกเคล้ากับน้ำยำสูตรพิเศษของเอกโอชา รสเปรี้ยว เค็ม หวานเผ็ด ครบรสแบบไทยแท้ และแน่นอนว่าต้องกินพร้อมกับข้าวสวยหุงสุกร้อนๆ จานนี้ไม่เพียงอร่อย แต่ยังเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่แท้จริง ตะไคร้มีสรรพคุณลดความดัน ช่วยระบบย่อยอาหาร ส่วนกุ้งให้โปรตีนสูงแต่ไขมันต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลรูปร่างโดยไม่ต้องลดความอร่อย เพราะที่นี่ไม่ได้ขายแค่อาหาร บรรยากาศดี รสชาติเด็ด ต้องเอกโอชาเชียงราย อร่อย สด สุขภาพดี มีครบจบในที่เดียว